นี่คือใบหย่า เซ็นซะ
ที่รักคุณยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมเดี๋ยวฉันไปเอาช้อนมาให้
หยุดก่อน นี่คุณไม่รู้สึกเหรอว่าชีวิตคู่ของเราอ่ะมันหมดอะไรตายอยากไปแล้วนอกเหนือไปจากการกินอิ่มนอนอุ่น
ที่รัก เราแต่งงานกันมา7 ปีแล้วนะ เรื่องปากท้องกับความเป็นอยู่อ่ะมันก็เรื่องเดียวกันไม่ใช่หรอ
ผมหาเงินมาตั้งเยอะมันไม่พอที่ให้คุณดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของคุณหรือไงคุณดูคุณเดี๋ยวนี้สิ กินข้าวไม่เหมือนเมื่อก่อนกินข้าวมุมมามข้าวติดเต็มปากไม่รู้จักแต่งหน้าทาปากให้มันน่าดูหรือไงทุกครั้งที่ออกไปซื้อของคุณต้องขอส่วนลดหันราคาตอนนี้ผมเป็นคนที่มีหน้ามีตา คุณดูสภาพคุณตอนนี้สิ ผมจะพาคุณออกไปข้างนอกได้ไง
คุณแน่ใจใช่ไหมว่าจะหย่า
ใช่เอกสารผมเตรียมมาให้แล้ว ขอให้คุณเซ็นชื่อคุณอยากจะเรียกร้องอะไรผมก็จะให้ทุกอย่าง
ได้ ฉันจะเซ็นใบหย่านี้ให้คุณ ฉันไม่ต้องการอะไรจากคุณทั้งนั้น ขอให้คุณทำตามที่ฉันขอ2 ข้อได้ไหม
ได้ คุณว่ามาเลย
ข้อ 1 7 วันหลังจากนี้คุณต้องกลับมาบ้านก่อน2 ทุ่มเพื่อมาทานข้าวเย็นกับฉันคุณทำได้ไหม
แล้วข้อต่อไปอ่ะ
ข้อ 2 หลังจากกินข้าวเสร็จก่อนเข้านอนอ่ะคุณต้องอุ้มฉันขึ้นไปเตียงนอน เหมือนแรกๆที่เราแต่งงานกัน
ได้ผมรับปากคุณคุณรักษาคำพูดของคุณด้วยแล้วกัน ผมกลับมาแล้ว
ที่รักทานข้าวกัน
คุณให้ผมกลับมากินข้าวเพื่อที่กลับมากินของพวกนี้เนี่ยนะใครก็กินกันอย่ากินกินคนเดียวเลย
คุณอย่าลืมสิว่ามันคือข้อตกลงของเรา
ไปผมส่งคุณเข้านอน
ที่รัก คุณรู้ไหมวันเนี้ยฉันนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรเหรอ
นึกถึงตอนเมื่อก่อนที่เราออกมาทำงานด้วยกัน ตอนนั้นน่ะเราอยู่เชียงใหม่เลิกงานปุ๊บคุณก็จะซื้อข้าวปุ๊กมาแล้วก็นั่งกินด้วยกัน ถึงแม้มันจะเป็นของกินธรรมดาธรรมดาแต่สำหรับฉันแล้วอ่ะ มันก็คือหนึ่งในของอร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมา ถึงแม้คุณจะเหนื่อยแค่ไหนแต่คุณก็ไม่เคยรำคาญและแบกฉันกลับบ้านทุกวัน ฝันดีนะที่รัก ฉันรักคุณนะ คุณรู้ไหมตอนคุณกินข้าวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ฉันจำได้ตอนนั้นที่คุณออกมาสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ๆ ในตอนนั้นน่ะคุณทุ่มเทกับงานมาก ทุกวันฉันก็จะซื้อขนมจีนน้ำเงี้ยวของโปรดมาให้คุณ ฉันก็นั่งมองคุณอยู่ข้างๆจนหลับ ทุกครั้งที่คุณเสร็จงานคุณก็จะอุ้มฉันกลับบ้านอย่างเบามือฉันอะไม่รู้สึกอะไรเลยแต่คุณกลับพูดว่าผมอะชอบความรู้สึกแบบนั้นจังรู้สึกสบายใจคุณจำได้ไหม
ผมต้องจำได้อยู่แล้ว ผมจำได้ ตอนนั้นน่ะคุณหลับเหมือนหมูน้อยน่ารักมากเลย
คุณรู้ไหม มันเป็นช่วงเวลาที่ฉันอะมีความสุขที่สุดเลย
คุณ
คุณกลับมาแล้วเหรอ
อืม ถึงแล้วคุณ
คุณรู้ไหมนี่มันเหมือนตอนที่คุณอะได้รับตำแหน่งใหม่ๆ กว่าคุณจะกลับมาถึงบ้านอะฉันก็เผลอหลับไปแล้วทุกครั้งที่คุณกลับมาถึงอะก่อนคุณจะกินข้าวคุณจะอุ้มฉันขึ้นมาบนเตียงอย่างระมัดระวังเพราะคุณกลัวว่าฉันจะตื่นแล้วนอนไม่หลับอีก
ผมจำได้ คุณยังบอกผมว่าถ้าผมไม่ถึงบ้าน คุณจะไม่สบายใจ
เพราะโลกของฉันอะมีแต่คุณถ้าไม่มีคุณอะมันจะมีความหมายอะไร
เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะ คุณรีบนอนนะ เดี๋ยวผมมาให้ ที่รัก ผมกลับมาแล้ว ที่รัก อาหารเย็นยังไม่เสร็จเหรอ ทิ้ง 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 ทิ้ง
เจ ตอนที่คุณเห็นจดหมายฉบับนี้ ฉันก็ไปจากที่นี่แล้ว ฉันเข้าใจนะ เรื่องที่คุณตัดสินใจทำแล้ว คุณคงไม่เปลี่ยนใจง่ายๆ 7 วันที่ผ่านมา ฉันย้อนนึกถึงเรื่องราวมากมาย ไม่ว่าจะเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ และฉันก็คิดถึงช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมาก ขอบคุณนะ หนทางต่อจากนี้ ฉันก็ไม่เดินไปกับคุณแล้ว ฉันขอเรียกคุณครั้งสุดท้าย ที่รัก ดูแลตัวเองให้ดี ถ้าหากยังคงมีพรหมลิขิต ก็ขอได้เจอกับคุณอีกครั้ง คนที่ฉันรักมากที่สุด
ที่รัก ที่รัก เมื่อก่อนนะผมคิดว่าชีวิตอะต้องมีความตื่นเต้นความเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาไม่ใช่จำกัดอยู่แค่ความเป็นอยู่ของคู่ชีวิตที่กินอิ่มนอนอุ่นจากเรื่องราวเล็กน้อย7 วันที่ผ่านมา ทำให้ผมรู้ตัวแล้วว่าผมผิด ไม่ว่าชีวิตเราอะจะเจอความตื่นเต้นมากแค่ไหน เมื่อเวลาผ่านไปอะมันจะกลายเป็นแค่เรื่องธรรมดาสุดท้ายแล้วความสุขใดเล่าจะเท่ากันที่มีคนเคียงข้างพึ่งพาใส่กันใส่ใจกันและกัน
ที่รัก ความเซอร์ไพรส์ที่เคยเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วการเป็นอยู่ของคู่ชีวิต นั่นสิถึงเรียกว่าใช่ชีวิตจริงๆ
ใช่ที่รักคุณกลับบ้านของผมได้ไหม
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ